มาราศีมีนค่ะ เจ้าชะตา ฮึบ เป็นอะไรจ้าช่วงนี้ขมึงขึงขังนะคะ หรือมีใครกินของหลวงไหมเนี่ย <laughs> มีใครกินของหลวงไหมนั่นเน่มีงอนนะคะ มีงอนมีงอน มีงอนนะคะ มีงอนผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ไม่พอใจผู้ชายคนหนึ่งมีการชั่งใจมีการส่องนะคะ ราศีมีนนะ โอ้ยเก็บเงินน่าดูเลยตอนนี้นะคะ ไหนดูซิไพ่ใบสรุปฮึบ เป็นอะไรจ้าราศีมีนก้มหน้าฮึบเวลาจ้าที่รักอาทิตย์เดียวเองเดี๋ยวหมอจูนมาอ่านให้ใหม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้พยายามเงยหน้าไว้นะคะที่รักขอบคุณมากค่ะสำหรับดอกกุหลาบสวัสดีค่ะ คุณวันดีตามมาขอบคุณมากนะคะ นะ ในเรื่องของการงานราศีมีนจ๋า มีความเครียดความกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องงานเหรอคะขอบคุณมากนะคะอาจารย์ตาส่งกุหลาบให้ขอบคุณมากค่ะ มีความกลุ้มใจมีความคิดมากมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของงานใช่ไหมคะช่วงนี้นะเขาบอกว่าราศีมีนอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีอาการใจร้อนจะดุดุนะคะพิจิกยังค่ะหมอจูนเริ่มตั้งแต่มังกรนะจ๊ะที่รักนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะที่รักนะเดี๋ยวหมอจูนง่วงตามนะ <laughs> ฝากเข้าจอเข้าใจส่งของขวัญรางวัลดอกกุหลาบเป็นกำลังใจหมอจูนได้นะเครียดใช่ไหมคะราศีมีนมีความเครียดมีความกลุ้มใจเรื่องงานค่ะแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะจะหน้าบึ้งจะดุเป็นพิเศษเลยช่วงนี้นะคะขี้งอนอีกต่างหากนะคะราศีมีนอาทิตย์นี้นะกำลังส่องหาลู่หาทางหาช่องทางอะไรของเขาอยู่นะคะช่วงนี้ราศีมีนคิดอะไรก็จะรู้สึกมันจะช้าๆเนิบๆไปเรื่อยๆนะคะนะในเรื่องของงาน จะมีความเครียดนิดนึงจะตึงๆนิดนึงนะคะนะไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะ การเงินไหนละเงิน เก็บเงินน่าดูเลยนะคะนะ เครียดค่ะผู้ช่วยโกรธไปแล้วหมอใช่ไหมคะนะใจเย็นๆนะนี่นะคะ มีอาการเก็บเงินนะคะชาวราศีมีนนะ เหยียบไว้มิดเลยนะคะเงินค่าใครอย่าแตะ <laughs> นะคะ ก็อาจจะต้องมีอาการหมุนเงินอยู่นะคะอาทิตย์นี้นะชาวราศีมีนนะยังคงมีอาการที่จะต้องหมุนหมุนนิดนึงนะคะราศีมีนหมุนเก่งนะคะนะหมุนเก่ง การเงินก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะเพราะว่ายังจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะครอบครัวสุขสันต์อาจจะได้ไปมีงานเลี้ยงฉลองเกี่ยวกับครอบครัวนะคะเฮฮาปาจิงโกะกันในรูปแบบครอบครัวนะคะรู้สึกว่าราศีมีนจะมีความรู้สึกว่าอะไรมันก็ช้าๆไปหมดเลยช่วงนี้นะถามว่ามันจะได้ดั่งใจไหมก็ได้ดั่งใจค่ะแต่ว่ามันจะช้าๆต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงอย่าขี่รถเร็วด้วยนะคะนะหมุนติ้วๆเลย <laughs> ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะหัวใจสีส้มขอบคุณนะคะ นะ การเงินต้องคงจะหมุนอยู่แพลนวางแผนการเงินไว้นิดหนึ่งนะคะนะราศีมีน ความรัก <laughs> ความรัก ราศีมีนจ๋าช่วงนี้ไม่รู้ว่าเราเยอะหรือคนรักของเราจะเยอะๆนิดนึงนะคะนะตำแหน่งของความรักเนี่ยจะเยอะๆนิดนึงจะพูดเยอะนะคะนะจะมีอาการพูดเยอะโอ้ยร้อนก็ร้อนแฟนก็จุกจิกจุกจิกอยู่มันเป็นแมงหวี่แมงวันอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ระวังนะคะช่วงนี้คนรักเขาเหมือนจับตามองดูอยู่นะรู้เปล่าชาวราศีมีนแฟนแอบส่องแอบสังเกตพฤติกรรมเราอยู่นะคะนะจุจุนะใครจะมีกุ๊บกิ๊บอะไรเนี่ยระวังนิดนึงนะจุจุนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยแฟนเขาอาจจะมีความเป็นห่วงเพราะว่าราศีมีนนี่มีความเครียดค่อนข้างมากนะคะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะ สำหรับคนโสดเนี่ยมีแฟนได้หรือยังหมอจูน โสดไปตั้งอีก1อาทิตย์ได้ไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจูนมาดูให้ใหม่ได้ไหมคะนะเพราะว่า1เราจะเจอผู้ชายที่ เขาเรียกเจ้าระเบียบนะคะเจ้าระเบียบพูดเยอะพูดมาก2เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว3เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะนะสับรางเป็นเจ้าหน้าที่รางรถไฟเลยนะคะนะโสดไปก่อนดีกว่านะคะที่รักเพราะว่าความรักยังไม่ค่อยเด่นนะคะนะ ในบางท่านอาจจะ คุยกับคนมีเครื่องแบบใช่ไหมคะอาจจะเจออาจจะคบกับคนในเครื่องแบบจะมีอาการงอนกันนะคะนะไม่ต้องงอนกันหรอกงอนกันเดี๋ยวก็ดีกันนะเชื่อหมอจูนเถอะนะ <laughs> นะ ยังไม่เด่นนะคะความรักนะทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดยังไม่เด่นนะเดี๋ยวหมอจูนมาอ่านให้ใหม่นะคะ งานเงินรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังในเรื่องของหัวเข่า ระวังเวียนหัวจนบ้านหมุนเลยนะบางคนเวียนหัวหรือน้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนได้แล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์จะอารมณ์ร้อนอารมณ์เศร้า โอ้เป็น ไบโพล่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่ใช่หรอกค่ะมันแค่เป็นระยะสั้นๆเนาะเป็นดวงในรวมนะคะอย่าเก็บไปเป็นทุกอย่างนะคะไม่ได้ถ้าจะไม่งามนะคะ นะพอหมอจูนอ่านอย่างนี้แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ฮึบฮึบสู้เข้าไว้อะไรที่ไม่ดีเราต้องสู้นะคะอย่าให้เป็นไปตามที่หมอจูนอ่าน นะคะนะ แต่พอฝืนแล้วบอกหมอจูนนี่อ่านไม่แม่นเลยไม่ได้นะหยิกเลยนะหยิกเลยนะเขาบอกให้ฝืนนะฝืนที่ไม่ให้มันสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้ให้เกิดตามไพ่นะ <laughs> นะคะระวังเรื่องหัวเข่าเวียนหัว นะแล้วก็ปวดช่วงแขนช่วงขาข้อเท้าพวกนี้นะจะเน้นในระบบช่วงล่างนะคะนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็เรื่องอารมณ์โชคลาภโชคลาภยังไม่เด่นเลยค่ะที่รักนะไม่เด่นเลยแต่ถ้าอยากได้สื่อนำโชคก็จะเป็น ทะเบียนบ้านทะเบียนรถอายุพศเกิดคุณแม่เลขหน้าไพ่หมอจูนมี 4 3 6 แล้วก็ 10 สีนำโชคได้แก่เอาสีอะไรดีล่ะนี่สีขาวสีแดงแล้วก็สี ออกเหลืองๆนะคะนะคือสีนำโชคของราศีมีนนะคะ